ช่วยหนูด้วยค่ะ คือหนูไม่มีสิทธิ์รักษาค่ะ
ชีวิตของปลัดอำเภอที่ไม่ได้ง่าย อย่างที่หลายคนคิด ทำงานแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ไหนครับ ได้ครับ
ไปไหนกันเนี่ยหนุ่ม
มีเรื่องให้ตื่นเต้นได้ตลอดเวลา
ทำไรอ่ะ
ไม่ได้นั่งสบายอยู่แต่ในห้องแอร์
ปลัดช่วยผมหน่อยผมมีเรื่องอะไรให้ขอ
สิ่งที่ได้รับก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เสียไป แต่หากจะถามว่าทำไม ผมถึงยังคงรักในอาชีพนี้อยู่ เพราะสิ่งที่ผมได้รับมันมีคุณค่าทางจิตใจ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ที่หาซื้อไม่ได้ด้วยเงินตรา หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมจึงได้รู้ว่า สิ่งเล็กๆ ที่เปลี่ยนแปลงเราในวันนั้น วันนี้มันกลับมาทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ในใจของใครอีกหลายๆคน และก็จะยังคงที่จะขับเคลื่อนต่อไป อย่างไม่มีวันหยุด